ชุดนี้ก็เลิศ ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องสะใภ้ตุรกี วันนี้ดูรองเท้าก่อนไหม ชุดราตรีก็แดงแปรด อู้มันสวยทุกชุดเลยอะ่ะ วันนี้จะพามาดูชุดราตรีของคนตุรกี เวลาไปงานแต่งงานค่ะ คนตุรกีที่ใครเป็นญาติเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวนะ เขาจะแต่งกันแบบเลิศหรูอลังการ เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาดูร้านนี้ เพราะว่า คนรู้จักพี่เขาชวนมาซื้อเสื้อผ้าใส่ไปงานแต่งงาน ก็เลยเออมาเป็นเพื่อนเขาก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูด้วยซะเลยว่าชุดราตรีที่ตุรกีพี่ขอบอกเลยนะ ไม่แพ้ชาติใดในโลก ความอลังการความสวยงามดูสิคะดูชุดนี้สิ หุยเลิศ แต่ว่าพี่ถ่ายมาให้ได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็มองตาขวางขวางอะนะ เหมือนกับว่าเราจะไปก๊อปปี้ชุดเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวดูกันว่าชุดเขาสวยจริงๆ และก็ราคาไม่แพงด้วย อันนี้คือเพื่อนพี่เขาจะซื้อแบบนี้ชุดแบบนี้ เขาบอกเลยว่าเขาใส่ครั้งเดียวแล้วเขาทิ้ง เขาไม่ต้องการที่แพงมาก ขอราคากลางๆ ชุดนี้สวยเนาะ อยากลอง เห็นไหม อลังการค่ะ ชุดสีดำ คนที่คนที่จับอยู่เนี่ยแหละค่ะ เป็นเพื่อนพี่เอง เขาก็จะลองสองชุดสีดำกับ สีน้ำเงิน สีแดงก็มีเห็นไหมมีเป็นตับเลยอะเนี่ย เดี๋ยววันหลังพี่จะพามาลองนะ พี่จะลองด้วยตัวเอง แต่ว่ารู้สึกว่า ความสูงจะไม่ได้ ดูนะชุดนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดู เอาห้าคูณนะคะ เห็นไหมเห็นราคาไหม นี่คือราคาลีล่านะ ไม่ใช่ดอลลาร์นะ เอาห้าคูณเข้าไป ตัวสีน้ำเงินเนี่ยพี่มองแล้วมันไม่สวยนะ แต่ว่าเขาใส่ออกมาสวยนะ เขาเป็นคนอวบด้วยซ้ำเห็นไหมคะ ว่าก้นเป็นก้นแล้วก็พี่ว่าสวยอะตัวเนี้ยพี่ชอบ กำลังดีเนาะ ชุดนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหม เดี๋ยวจะบอก ชุดนี้ประมาณสามร้อยลีลาเอาห้าคูณ แล้วก็ชุดสีดำค่ะ แต่ว่าที่เขาเลือกเขาเลือกชุดนี้นะ มีหางด้วยเห็นไหมมีคุยลุกเขาเรียกมีคุยลุกมีเป็นหางปลา แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปใส่สเตย์ เขาเป็นญาติเจ้าบ่าวค่ะ คือต้องแต่งประชันกันเลยแหละ พวกชุดพวกเนี้ย เห็นไหมเขาก็บอกเออ เป็นยังไงตัวนี้พี่ก็บอกเออตัวนี้ก็สวย ตกลงเลือกตัวนี้ ส่วนชุดนี้เป็นชุดไปกินข้าวกับญาติเจ้าสาวเฉยๆ สวยเนาะ ชุดนี้เท่าไหร่รู้ไหม ชุดนี้ร้อยลีลาห้าร้อยบาท พี่ใส่ไม่ได้ไม่มีไซส์ นี่เราก็มีแบบสูทประกายวิบวับ ตัวนี้หาราคาไม่เจอ วิสวยอะอยากให้มาเที่ยวค่ะ ถ้ามาเที่ยวนะ ต้องพุ่งเข้าไปในร้านพวกนี้เลยนะ มันไม่แพงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอีสีชมพูเนี่ยมันไม่มีไซส์พี่ มันมีแต่ไซส์ใหญ่ ไม่งั้นพี่ซื้อมาแล้ว นี่ตัวนี้ ใส่ต้องเลิศแน่ๆเลยสาวไทย เพราะสาวไทยตัวขาวถูกไหมใส่รองเท้าส้นสูงนะ พี่ว่าเลิศ นี่ก็มีรองเท้าค่ะ คือพี่ถ่ายมาให้ได้ในระดับเดียว เพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็เขาก็เดินตามมองตามมาเนาะ ดูนะดูความสวย ตัวนี้น่าจะตกอยู่พันลีล่านะคะ พันลีล่าก็เอาห้าคูณนะ ก็คือไม่ใช่ชุดเช่า เป็นชุดซื้อขาดเลย ผลปรากฏซื้อมาสองชุดค่ะ ซื้อมาสองชุดก็หมดไปประมาณ ห้าพัน บาทไทยประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูพวกกระเป๋า พวกเครื่องประดับ กระเป๋าก็เหมือนทั่วๆไปค่ะ แต่ว่าเครื่องประดับเนี่ย ดูนะ สวยเหมือนกันนะ คนตุรกีเขาก็จะนิยมแบบใส่ข้อมือเล็กๆน้อยๆ คือพวกนี้มันไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่ว่าใส่เล่นๆ เวลาหล่นหายแล้วจะได้ไม่เจ็บปวดอ่ะ พี่ว่ามันน่ารักดีเห็นไหมขายเป็นเส้นๆ ก็จะมีพวก blue eye ส่วนมากนะ blue eye ก็คือเป็น เป็นดวงตาสีฟ้าค่ะ เป็นความเชื่อของเขา ตัวนี้ของหนุ่มๆนะ ของหนุ่มๆ ลูกชายพี่กับหลานชายพี่ลองกันใหญ่เลยเห็นไหมอยากได้กัน แต่ว่ามันใหญ่กว่าข้อมือ เขาก็ลองกันใหญ่เลย สิบห้าลีล่าค่ะ สิบห้าลีล่าก็เท่าไหร่เอง ห้าสิบกว่าบาทไทย อ่ะ หกสิบบาทไทยหนึ่งเส้น สวยด้วยนะ แล้วล็อกเขาก็ดีด้วย ผลปรากฏได้มาสอง ได้มาสองเส้น ใส่กันห้านาที นี่ยังวางกองอยู่ที่ตู้อยู่เลยนี่ ก็ต้องซื้อให้เขาเนาะ ก็ออกมาแล้วเห็นเขาลองกันขนาดนี้ นี่ลูกพี่ ลองใหญ่ มันใหญ่กว่ามือ ใหญ่กว่าข้อมือ ต้องหาเส้นเล็ก สวยค่ะ สวยของผู้ชายก็มีนะคะ น้องๆผู้ชายที่จะมา นี่คือร้านแบบช้อปปิ้งปกติของคนตุรกีเลยนะ ก็จะมีทุกอย่างค่ะ ร้านนี้เขาจะขายเป็นแบบเครื่องประดับทุกอย่างเลย เป็นกระเป๋า เครื่องประดับที่แบบเอาไว้ใส่เล่นอะไรอย่างเงี้ย สำหรับพวกแบบวัยรุ่นหรือว่าจะใส่ไปตามงานต่างๆ คือแบบหล่นหายแล้วไม่เจ็บปวดอ่ะ เออ ตกลงได้เส้นนี้มานะ ลูกพี่อ่ะ นะ มันก็จะมีแบบมีเป็นเส้นๆ แต่ของพวกนี้มันต้องใส่ทีสามสี่ สามสี่เส้น มันจะได้แบบเป็นวัยรุ่นหน่อยไง ไม่ได้ซื้อ พี่ไม่ได้ซื้อ มือลองยังไม่มีเลย ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนี้ เพราะไปเป็นเพื่อนเขาค่ะ แต่ก็ดูสวยดีนะ ดูน่ารักดี อยากจะบอกเลยนะว่าถ้าใครมาเนี่ยค่ะ ก็คือเข้าใจว่ามากับทัวร์หรือมากับแบ็คแพ็คอะ เดินค่ะเดิน เดินไปหาแบบแหล่งตามแบบตลาดหรืออะไรพวกเนี้ยเราจะแบบเจอของที่ไม่เคยเจอ เห็นมาพวกเนี้ยมันจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ลีราเหมือนเดิมค่ะ เอาห้าคูณไป ห้าถึงหกลีห้าถึงหกบาทอะคูณเข้าไป สวยดี ลองดูเวลาใครอยากมาเที่ยวอย่างเงี้ยนะ ก็เดินลัดเลาะลัดเลาะเอาพี่อยู่อันทาเลียนะคะ อันทาเลียก็จะมีแบบของพวกนี้เยอะ นี่ขนาดร้านพวกนี้ก็ขายนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะ แต่ราคาก็ถือว่าไม่สูงมากเท่าไหร่ กลับบ้านแล้วค่ะเหนื่อย เห็นไหม จะมีร้านขายเครื่องเทศ โอ้อากาศร้อนนะ อากาศ สี่สิบ องศาวันนี้ ร้านขายเครื่องเทศ ร้านขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมากับหลานชายแล้วก็ลูกชาย เออ เดี๋ยวหลานชายเขาจะไปลองชุดสูทนะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าชุดสูทเด็กผู้ชายที่เนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ขอเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะลงวิดีโอคลิปติดกันเลย ให้ดูจะได้ต่อเนื่องกัน ยังไงวันนี้พี่ขอไปก่อนนะคะ คือมันเหนื่อยมากแล้วมันร้อนมากเลยอะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ ราคาพวกนี้เอาห้าคูณนะคะ บอกเลยว่าราคาตอนเนี้ยถูกมากเลยของตุรกี เพราะมันลดราคาอยู่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ